สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีพฤษภ ในเดือน ธันวาคมพ.ศ. 2566 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลย ได้ไพ่ใบนี้ครับ ได้ Queen of Pentacles ดีมากๆนะครับผม Queen of Pentacles ถ้าเกิดทำนายพื้นดวง แล้วอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้ทำนายถึง5เดือนก่อนจะ ถึงเดือนธันวาคมเพราะวันนี้เราทำนาย เดือนธันวาคมนะครับผมไพ่ใบที่2เดือนธันวา ไพ่ใบที่3อนาคตถัดจากเดือนธันวาคมพูดพื้นดวงรวมไปด้วยเลยนะครับผมในการทำนาย3ใบเริ่มเลย ไพ่ใบนี้ถ้าทำนายพื้นดวงมันได้อะไร ผมจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ย ถ้าถามว่าเกณฑ์ใบนี้เนี่ย ท้องฟ้าสีทองความจริงเราไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ราศีพฤษภมันดีอยู่แล้วสำหรับพื้นดวงส่วนใหญ่ราศีพฤษภเนี่ยถ้าเกิดมาสบาย ส่วนใหญ่ก็เกิดมาสบายอยู่แล้วนะราศีพฤษภ เกิดมาในตระกูลอันนี้ความจริงฟังหูไว้หูก่อนว่าราศีพฤษภเกิดมาส่วนมากมักจะเกิดมาในพื้นเพครอบครัวดีมีสกุลลุนชาติหรือเขาเรียกว่าเกิดมามีเงินมีทองเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ ส่วนมากนะ หรือถ้าไม่ได้เกิดมาดังที่ผมบอก ก็มักจะแต่งงานถ้าเป็นผู้หญิงก็มักจะแต่งงานครอบครัวรวย ได้คนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือหรือบางทีถ้าเป็นผู้ชายก็มักจะสร้างฐานะเป็นปึกแผ่นได้ด้วยตัวเองหรือได้แบบนี้ เมียคอยช่วยเหลือได้แฟนดีได้นาลีอุปถัมภ์แต่ส่วนมากไม่ค่อยชอบหรอก หรือบางทีจะบอกว่า ส่วนมากผู้ชายเนี่ย มักจะไป ได้ดีเพราะตัวเองมากกว่า แต่ที่ยังไงคุณก็จะมีดวงรวยอยู่ดีนะครับผมสำหรับราศีพฤษภทั้งหลาย ดวงรวยมันเกิดเพราะอะไรคนจะบอกว่าผมเคยบอกหลายคลิปแล้วว่าราศีพฤษภเนี่ยมันดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความร่ำรวยดาวแห่งเงินทอง อย่างหนึ่งคือดาวศุกร์อีกอย่างหนึ่งคือ ดาวที่ความร่ำรวยอีกดาวหนึ่งคือดาวจันทร์ดาวจันทร์นี่ใครเกิดดาวจันทร์และอย่างคือดาวจันทร์คือราศีกรกฎ ดาวศุกร์คือราศีพฤษภ สองดาวนี่เป็นดาวที่ เราเรียกว่าเป็นดาวผู้หญิงก็แล้วกันถ้าเกิดดาวนี่คือดาวจริตจัก้านดาวสวยงามดาวแห่ง เพศหญิงเพราะฉะนั้นราศีกรกฎกับราศีพฤษภเนี่ยคือเงินเข้าแล้ว มันมักจะไม่ค่อยออกดาวกักเก็บดาวเงินถุงเงินถังถ้าผู้หญิงเกิดในลักษณะดาวสองดาวนี่คือดาวศุกร์กับดาวจันทร์หรือเกิดวันจันทร์กับวันศุกร์และยังเป็นราศีพฤษภหรือราศีกรกฎด้วยเนี่ย และมีเลข2กับเลข6ในดวงเยอะ จะได้คู่ดีคู่รวย คู่คอยอุปถัมภ์ แล้วก็อย่างหนึ่งคือโชคดีมักจะเข้ามาเนืองๆจะถูกลอตโต้แล้วก็อย่างหนึ่งคือจับฉลากอะไรยังไงก็มักจะได้เงินได้โชคลาภจากสิ่งพวกนี้ ไม่ค่อยลำบากหรอกบางทีไม่ต้องไปเล่นนู่นเล่นนี่เลยด้วยซ้ำก็มักจะมีเงินไหลเข้ามาเองจึงบอกว่าเราดาวศุกร์ของราศีพฤษภเนี่ย เป็นดาวพระแม่ลักษมีเป็นดาววัวเพราะวัวสมัยก่อนคือใช้แลกเปลี่ยนเป็นเงินทองเขาเป็นใช้แทนเงินทองอ่ะจะซื้อขายจะซื้ออะไรกันในสมัยก่อนคือใช้วัวเป็น เงินตราเป็นสัตว์แห่งความมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นความเชื่อของชาวฮินดูว่าวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสัตว์ที่นำความอุดมสมบูรณ์นำโชคดีมาให้จึงบอกว่าเป็นดาวที่ ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย อย่างหนึ่งคือจะบอกว่าราศีพฤษภเป็นราศีที่ ดาววัวเนี่ยกับดาวการเงินเนี่ยจึงบอกว่าราศีพฤษภเนี่ยเป็นดาวคนเก่งเก่งในเรื่องอะไรเก่งเรื่องของการเงินการทองคิดอะไรเป็นเงินคิดอะไรเป็นทองไม่ใช่คิดเสกเงินเสกทองนะแต่ความจริงก็คล้ายๆแบบนั้นจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ยคิด เรื่องเงินเรื่องทองเก่ง เหมาะทำงานเป็นโบรกเกอร์เหมาะทำงานเกี่ยวกับ พวกที่ต้องความคิดเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินทำงานเกี่ยวกับการบัญชีการอะไรพวกนี้ จะเหมาะมากเป็นคนคิดเรื่องวางแผนการเงินให้กับบริษัทเรื่องอะไรต่างๆเพราะเป็นคนที่คิดเรื่องเฉลียวฉลาดในด้านการเงินเป็นคนเฉลียวฉลาดในเรื่องเกี่ยวข้องกับวางแผนการเงินอะไรต่างๆและราศีพฤษภเนี่ย ผมจะบอกว่า ไม่ใช่แค่ฉลาดในเรื่องการเงิน ยังฉลาดในเรื่องเกี่ยวข้องกับการวางแผนการรบ อะไรพวกนี้อย่างหนึ่งคือเรื่องที่ดินถ้ามีที่ดินเก็บไว้จะเหมาะมากจะสามารถสร้างที่ดินจากที่ที่ไม่มีอะไรเลยกลายเป็นเพิ่มเป็น2แปลง3แปลง4แปลงสรุปง่ายๆคือเก็บที่ดินแล้วเหมาะ เป็นคนมีอารมณ์สุนทรี เป็นคนมีอารมณ์สุนทรีมีอารมณ์ที่แบบ รักในศิลปะจึงบอกว่าถ้าราศีพฤษภเก็บผลงานศิลปะ หรือบางทีก็เก็บพวกเกี่ยวข้องกับ พระเครื่องเก็บของที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผลงานศิลปะนะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เกี่ยวข้องกับผลงานศิลปะได้เหมือนกันพวกเกี่ยวข้องกับ วัตถุโบราณอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็ชอบด้วยแหละหรือบางทีก็มีอารมณ์ศิลป์ในการวาดรูปนู่นวาดรูปนี่จะดีมากๆเก็บที่ดินจะดีเก็บทองคำอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมพวกนี้จะเหมาะกับราศีพฤษภพวกเก็บทรัพย์เก็บทรัพย์สินน่ะอะไรก็ได้ที่เป็นทรัพย์สินผมไม่เน้นนะ แต่ถ้าคุณเก็บทรัพย์สินคุณจะรวยเพราะไพ่ใบนี้ก็คือความมั่งคั่งความร่ำรวยของราศีพฤษภ เห็นไหมว่าเป็นผู้หญิงนาลีมาเลย ถ้าเป็นนาลีเองก็แสดงเป็นคนร่ำรวยนะครับผมเป็นคนร่ำรวยในพื้นเพดวงกำเนิดอยู่แล้วบางคนมาเถียงผมบอกว่าไม่เห็นร่ำรวยเลยหรือยังไงคุณต้องดูก่อนว่าราศีพฤษภคนนั้นทำตัวเองหรือเปล่าคุณมีดวงกำเนิดมาร่ำรวยอยู่แล้วคุณใช้เป็นหรือเปล่านะครับผมบางคนแต่ผมจะบอกว่ายังไงดวงคุณมันมีอะไรที่มันเกี่ยวความร่ำรวยหรือโอกาสมาแต่คุณจะรับมันไว้หรือเปล่าสำหรับราศีพฤษภที่อันนี้ผมไม่พูดนะ งั้นเรามาดูต่อไปว่า5เดือนก่อนถึงเดือน ธันวาเป็นอย่างไร คุณจะบอกว่าอย่างดวงรวยอย่างราศีพฤษภเนี่ย5เดือนก่อนเนี่ยผมจะบอกว่ามีโอกาสเข้ามาครับ เข้ามายังไงผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้คือไพ่ผู้หญิง จริงๆแล้วราศีพฤษภเนี่ยไม่ค่อยลำบากหรอกถ้าได้ผู้หญิงแบบนี้แสดงว่า ผู้หญิงแบบนี้จะนำโชคมาให้คุณสำหรับราศีพฤษภหรือตัวคุณอาจจะเป็นผู้หญิงแบบนี้เองถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ แสดงว่าคุณมีความคิดที่เริ่มที่จะ เอาเงินมาทำอะไรบางอย่างและอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นน่ะช่วงที่ก่อนที่จะถึงเดือนอะไรวะ ธันวาคมนะคืออาจจะเป็นพฤศจิกา ตุลาอะไรอย่างเงี้ย คุณมีโครงการที่จะ หาเงินหรือเงินไหลเข้าช่วงนั้นเงินไหลเข้าง่ายนะครับผม มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเงินการทองที่จะสำหรับราศีพฤษภจะว่าเงินทองจะไหลเข้ามาหาคุณจะมีผู้หญิงลักษณะที่ผมบอกเนี่ยเอาเงินมาให้คุณและอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกว่าไพ่ผู้หญิงนำโชค ผู้หญิงอย่างราศีพฤษภเนี่ย จะเป็นคนที่หาเขาเรียกว่า ผมใช้คำนี้นะว่าผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีพฤษภ จะหาเงินง่ายแต่ถ้าสมมุติว่าคุณ ไม่ใช่ผู้หญิงล่ะก็จะมีผู้หญิงแบบ อย่างเงี้ยเอาเงินมาให้คุณนะครับผมมันได้หลายอย่าง ไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สองเนี่ยผมจะบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะใช้จ่ายเงินเป็นพิเศษอย่าลืมนะครับวันนี้นี่คือไพ่ธันวาคมเนี่ยจะบอกว่าใช้จ่ายเงินง่ายเป็นพิเศษ ระวังหน่อย ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบที่สองเนี่ยผมจะบอกว่าทำไมผมถึงทำนายสั้นๆมันมีแค่นี้จริงๆใช้จ่ายเงินง่ายเป็นพิเศษหรือบางทีผมจะบอกว่าธันวาคมเนี่ยบางทีเงินที่คุณใช้จ่ายคุณต้องใช้จ่ายในการลงทุนทำนู่นทำนี่จะเป็นการแก้ดวงได้อีกอย่างหนึ่งคือการใช้จ่ายในการ ลงทุนธุรกิจทำนู่นทำนี่เนี่ย คุณต้องใช้จ่ายแบบ เพื่อที่จะสร้างต่อเงินไปเรื่อยๆจะเป็นการแก้ดวงแก้เคล็ดได้หรือบางทีเอาไปทำบุญนะครับผม แล้วส่วนไพ่ใบที่สามไพ่ใบที่สามเนี่ย เป็นคืออนาคตถัดจากเดือนธันวารวยครับ ไม่ใช่พูดผิดคือจะบอกว่า มีโอกาสให้คุณเลือกสองทาง มันจะมีโอกาสแบบว่าคุณตัดสินใจไม่ถูกหรือบางทีระบบไฟฟ้าภายในบ้านมันจะ เกิดความรวนเกิดขึ้น มันได้หลายอย่างนะความจริงผมจะบอกว่าดวงมันได้หลายอย่างเลยจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก คือบางทีมันมีทางเลือกมาให้คุณหลายทางอ่ะในช่วง แต่มันจะมีอยู่แค่ประมาณหลักๆอยู่2ทาง มันจะมีโอกาสให้คุณเลือกมีอะไรต่างๆให้คุณเลือกแต่คุณจะเลือกไม่ถูกคุณจะกังวลคุณจะคิดมากในช่วงเดือน หลังจากเดือนธันวานะครับผมเพราะฉะนั้นความคิดของคุณความอ่านของคุณ มันจะสับสนในช่วงหลังจากเดือนธันวาในอนาคตถัดจากนี้บางทีตัวเลือกของคุณอาจจะมีมาให้คุณเยอะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกังวล แต่ผมจะสรุปให้ฟังทีหลัง ไพ่ใบแรกดีก่อนเดือนธันวาคมดี มีแต่โชคมีแต่การหาเงินง่ายมีนารีอุปถัมภ์ มีสิ่งที่นารีอุปถัมภ์นี่มีความจริงนะผมจะบอกว่า บางคนอาจจะคิดว่าให้ผู้หญิงเลี้ยงเลยหรือเปล่า <laughs> ราศีพฤษภจะบอกว่า ผมจะบอกว่าราศีพฤษภอย่างนึงว่าการให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่เจริญครับ ผมพูดตรงๆนะอย่าโกรธผมนะ แต่ถ้าให้ผู้หญิงนำโชคนี่อีกอย่างหนึ่ง ผู้หญิงเลี้ยงคุณคิดว่า บางคนคิดว่าโชคเนี่ยให้ผู้หญิงอุปถัมภ์ผู้หญิงอุปถัมภ์ในที่นี้หมายถึงบางคนคิดว่านารีอุปถัมภ์ต้องเป็นผู้หญิงเลี้ยง ผู้หญิงเลี้ยงในที่นี้คือเหมือนกับแมงดาเหมือนกับแมงดาเราพูดตรงๆเลยผมพูดตรงๆเลยเหมือนกับแมงดา ไม่เจริญ จึงบอกว่าถ้าผู้หญิงนำโชคนี่พอว่าไปอย่างเช่นเมียส่งเสริมเมียนำโชคเมียคอยช่วยเดินใต้โต๊ะให้อะไรเงี้ยพอ ผมหมายถึงแบบนี้ไพ่ใบที่สอง การใช้จ่าย อันนี้ผมพูดเหมือนถึงเดือนธันวาคมนะธันวาคมเนี่ย การใช้จ่ายคุณจะมากเพราะฉะนั้นเงินรั่วเนี่ย เราอย่าเรียกว่าเงินรั่วเราต้องคิดในแง่บวกการใช้จ่ายเงินเนี่ยเพื่อที่คุณใช้จ่ายออกไป มันต้องเป็นการทำบุญการสร้างกุศลแล้วก็การที่คุณจ่ายออกไปคือใช้ในการลงทุน เช่นคุณลงทุนในหุ้นคุณลงทุนในอะไรต่างๆหรือคุณลงทุนให้มันก่อเกิดมากขึ้นอาจจะไม่ได้ผลเร็ววันแต่ก็ได้ผลในอนาคตไพ่ใบที่3คือทางเลือก ทางเลือกว่าคุณจะเลือกทางไหนดีในถัดจากเดือนธันวาจบไปแล้วนะครับผม ทางเลือกนี่คือมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจลำบากหน่อยนึงแต่ว่า ทุกทางที่คุณเลือก ผมให้ keyword ไปนะมันต้องเป็นทางที่ดีเสมออันนี้คุณคงงง จะบอกว่าทางซ้ายทางขวาต่อให้คุณเลือกไปทางซ้ายมันก็ดีไปทางขวามันก็ดี พอเข้าใจไหมครับ ถ้าคุณไปทางขวาคุณอาจจะคิดว่าแย่แล้วฉันมาทางผิดแต่ทุกอย่างที่คุณเลือกทุกทางที่คุณเลือกจะส่งผลให้คุณดีเสมอ สมมติคุณเลือกที่จะไปโรงเรียนวันนี้ ทั้งนั้นที่คุณเป็นหวัดแต่คุณก็ต้องได้อะไรกลับมาแต่ถ้าคุณเป็นหวัดอยู่บ้านคุณก็ได้พักผ่อน มีทางเลือกให้คุณได้เสมอและทุกทางมันจะเป็นไปในทางที่ดีทั้งหมด เชื่อผมไหมถ้าคุณเชื่อผมคุณก็ฟัง ไม่เชื่อคุณก็ไม่ต้อง แต่นี่คือทางที่ผมบอกทางสว่างให้แล้วทางธรรมะให้แล้ว จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือให้ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้าว26ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ไลน์ดีผมไม่หวังดูลายมือพี่ซี ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิปไลน์ดีทัก26ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับได้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็2ช่องทาง ทางออนไลน์นะครับผมดูลายมือพี่ซีก็เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังกับปัญหาคนไปก็ยาวๆเต็มที่กันไปเลยนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน ยาวๆเต็มที่กันไปเลยแบบจริงจังให้กับคุณไปเลยแต่เห็นตัวกันเป็นๆนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับหรือเป็นอะไรที่อยากจะมา ดูลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบ VIP ที่สำนักงานก็ขอเลชั่นขอที่อยู่มาได้ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานแบบดู ยาวๆเป็นๆแบบเห็นตัวกันเป็นๆที่สำนักงานแบบยาวๆแบบว่าปรึกษาปัญหามันจะเป็นให้ธุรกิจของคุณเจริญขึ้นให้การงานของคุณเจริญขึ้นแนะแนวทางชีวิตหรือบางทีก็ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะตกต่ำไม่ว่าคุณจะเจริญอยู่แล้วไม่ว่าคุณต้องการความก้าวหน้าผมพัฒนาหลายคนไม่ว่าจะเป็นแขกจากต่างประเทศมาจากอินโดมาจาก อเมริกามาจากจีนไต้หวันอะไรต่างๆเอาหลายคนมาจากหลากหลายประเทศและแม้แต่ในประเทศเดียวกันที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นผู้จัดการธนาคารเป็น CEO ผมพัฒนาชีวิตเขาหลายคนรุ่งเรืองกว่าเดิมหลายเท่าบางคนฐานะธรรมดาก็พัฒนาให้รุ่งเรืองไปหลายคนมากแล้วมากับผมที่สำนักงานบางคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้นหลายเท่าหลายคนนะครับผม มาดูออนไลน์ก็ผมก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหลายคน ก็เชื่อผมไว้ใจผมก็มาดูได้ทั้งออนไลน์ทั้งสำนักงานนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีที่ผมจะส่งมาเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดถูกใจนะครับผมฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะส่งไปวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ